เขาบอกไว้ว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดปราบเซียน
แต่ผมคิดว่าผมไม่ใช่เซียน ก็เลยคิดว่าน่าจะปราบผมไม่ได้ <laughs> ด้วยความที่ร้านอาหารที่นี่เยอะไปหมด เราต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีจุดเด่นของตัวเอง สุดท้ายแล้วใครที่อยากจะกินของเราเขาจะรู้แล้วเขาก็จะมาหาเราเอง
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับผมก้องครับ
ผมยุทธครับ
นี่ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีความคิดอยากจะไปทำธุรกิจที่เชียงใหม่มีร้านกาแฟเล็กๆมีคาเฟ่เล็กๆมีบอกว่าธุรกิจส่วนตัวเล็กๆผมเชื่อว่าน่าจะเป็นชีวิตที่มีความสุขผมก็ search เลยว่าทำธุรกิจที่เชียงใหม่เข้ามาในออนไลน์ส่วนใหญ่ที่ขึ้นมานะเขาบอกไว้ว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดปราบเซียน ก็เลยนึกออกว่ามีน้องคนหนึ่งที่เป็นแขกรับเชิญเมนูเงินล้านของอายุน้อยร้อยล้านชื่อน้องเฟรมขายติ่งเกาหลีเป็นธุรกิจที่มียอดขายเดือนละกว่า1
ครับ
ล้านบาทก็เดี๋ยวไปคุยกับเขาว่าต่างถิ่นเมืองปราบเซียนในตลาดเชียงใหม่จะได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วเอาสูตรทำนี้มาจากไหนครับโอ้ จานเบ้อเร่อเลยนี่น้องเฟรมหัวแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่น้องเฟรมคิดไงถึงย้ายรกรากมาอยู่เชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับ ชอบเที่ยว ผมชอบเที่ยวเห็นภูเขาเห็นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยมาเที่ยว พอมาเที่ยวบ่อยๆเข้ามันก็เลยอยากอยู่
ครับ
การที่เราจะอยู่ได้แบบใช้เงินได้แล้วก็ต้องหาอาชีพทำก็เลยเปิดร้านที่นี่ซะเลย
เรามีประสบการณ์ร้านอาหารอยู่แล้วเราเลยมาเปิดร้านอาหารที่เชียงใหม่ซะเลย
เปิดเลย
คิดกี่วันเนี่ย
2 วันประมาณ2 วัน
เฮ้ยตัดสินใจ2 วันนะฮะ
2 วัน2 วัน
ย้ายรกรากเลยครับมาอยู่นี่เลยการตัดสินใจย้ายรกรากมาอยู่เชียงใหม่นี่ยังไง
ก็คือแฟนอะเป็นคนชอบกินยำด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือตอนแรกกะว่าจะหาที่เปิดร้านยำอยู่แล้วพอมาเที่ยวเชียงใหม่ก็เลยเปิดร้านยำที่เชียงใหม่เลยแล้วกัน
ครับผม
ด้วยความที่เขาชอบกินยำอะเนาะก็เลยไปลองสูตรลองอะไรก็นี่แหละครับ
ง่ายๆแค่นี้
หลังจากที่เราคุยกัน2 วัน3 สัปดาห์ต่อมาเราก็มาเปิดร้านยำที่นี่เลย
ง่ายๆแค่นั้นเลยตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ง่ายๆเลย เป็นโซนสันติธรรมครับ
เมื่อกี้นั่งรถมาจากที่นิมมานใช้เวลาประมาณ10 นาทีเฮียคนนี้ใช้เวลากี่วันหาตึกอย่างนี้ได้ครับ
ผ่านเส้นนี้แล้วก็เจอป้ายก็เลยใช่ก็เลยโทรแล้วก็ได้อยู่เลย
ให้เช่า ค่าเช่าอะไร
ถ้าละแวกนี้มีหลายราคาครับมีตั้งแต่15,000 10,000จนถึง 20-30 หมื่นเลย
ป่าเช่าเท่าไหร่
ของผมเช่าอยู่ที่15,000
15,000 บาทแต่ว่าสิ่งที่ได้คือได้ธุรกิจเป็นร้านอาหาร
ใช่
เปิดแล้วทั้งหมดกี่เดือน
ตอนนี้เปิดได้ประมาณ2 เดือน
2 เดือนร้านนี้ชื่อว่า
วัดแซบปูม้าตัวร้ายกับนายกุ้งสดคือแบบว่าอยากจะให้มันคล้องจองกับร้านติ่งเกาหลีด้วยแต่เดิม
อ๋ออยู่กรุงเทพเคยทำธุรกิจแล้วร้านอาหารแล้วขายได้เดือนละล้านเป้าหมายที่นี่อยากจะขายได้เดือนเท่าไหร่
ก็สักล้านหนึ่ง <laughs> มันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ15,000
ล้านหนึ่งตอนนี้ได้ประมาณวันเท่าไหร่ครับ
20,000แต่บางวันก็ทะเลขึ้นไปได้ถึง30,000แล้วแต่
อ๋อดีสุด 30,000
ดีสุด 30,000เร็วสุดก็ประมาณช่วงแรกๆที่เปิดร้านมากกว่าประมาณ2,000
เร็วสุดเท่าไหร่
3,000
ส่วนใหญ่ประมาณเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เรทประมาณ20,000
เขาว่ากันว่าเชียงใหม่เป็นเมืองปราบเซียนในเรื่องการทำธุรกิจจริงหรือไม่
เขาก็พูดอย่างนี้ว่าเชียงใหม่เมืองปราบเซียนแต่ผมคิดว่าผมไม่ใช่เซียนก็เลยคิดว่าน่าจะปราบผมไม่ได้
เราก็เป็นคนทำธุรกิจที่ไหนมีโอกาสเราก็มุ่งหน้า
ใช่ครับ ใช่คือเบื้องต้นเนี่ยตอนที่มาเปิดที่นี่กับแฟนเราคุยกันว่าผมไม่ได้มาขายแข่งกับใครแต่เรามาสร้างทางเลือกให้ลูกค้าที่เนี่ยขายของถูกที่เชียงใหม่จะขายของแพงไม่ได้เมื่อก่อนเรามาเราขายแพงเลยพอลูกค้าบอกว่าให้ขายถูกกว่านี้ได้ไหมเราก็บอกว่าก็ขายถูกกว่านี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ขายถูกแข่งกับใครแต่เรามาสร้างทางเลือกเรื่องของวัตถุดิบที่ทำให้มันดีกว่าเขา
ครับ ขายจานเท่าไหร่เอาพรีเมียมสุด
ก็พรีเมียมสุดก็จะเป็นยำรวมของเรา
ยำโคตรคลั่งทะเลเดือด1,000มีคนสั่งไหม
ตอนนี้ยังอันนี้ผมเพิ่งปล่อยได้ประมาณอาทิตย์เดียวเอง
อ๋อ ยำปูม้าตัวร้ายกับนายกุ้งสด500
ใช่ก็คือเราใส่ให้เยอะๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆแต่ของเรามันไม่ใช่ปูฟีดถ้าปูฟีดเนี่ยคือกินรู้เลยมันไม่อร่อย
ครับยำรวมวอทแซบ400ยำปลาแซลมอน200ถือว่าราคาสูงสำหรับเชียงใหม่ไหมเจ้า
ถ้าไปร้านอื่นก็จะถูกกว่านี้หมดเลย
ร้านอื่นเท่าไหร่
ร้านอื่นขายกัน100ต้นๆ100กลางๆวันนี้ไม่ถึง200
นี่คุณเฟรมใจกล้ามากเลยนะครับ
ใจกล้าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเวลาผ่านไปลูกค้าเริ่มรู้ว่าเราไม่ได้เอาของในเกรดทั่วไปมาขาย
ก็ชัดเจน positioning ชัดเจนว่าเราขายของดีเพราะฉะนั้นคือราคาเราชัดเจน
ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าแพงซะทีเดียวนะต้องบอกก่อนว่า
ยำขนมจีนก็50
ปริมาณเราก็ได้ให้เยอะด้วย
ยำหมูยอก็80ที่เขาบอกว่าธุรกิจเชียงใหม่ทำยากเนี่ยสิ่งที่ learning มาทำธุรกิจเชียงใหม่ต้องทำไงบ้าง
ทำธุรกิจที่เชียงใหม่คือคนเชียงใหม่เนี่ยชอบของดีเรียกว่าบริการดีอาหารดีวัตถุดิบดีของดีคนเชียงใหม่เป็นคนเลือกกินด้วยความที่ร้านอาหารที่นี่เยอะไปหมดเราต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีจุดเด่นของตัวเองสุดท้ายแล้วใครที่อยากจะกินของเราเขาจะรู้แล้วเขาก็จะมาหาเราเอง
ครับ
กำลังรีบเลยครับตอนนี้กำลังจะ3 ทุ่มของหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ของจะหมดแล้วครับ
ขอเด็ด
ทำให้ดูสักชามได้ไหม
ได้ค่ะแต่หนูทำยำหมึกกระดองแล้วกันหมึกกระดองนะคะเราก็จะเลือกไซส์แบบว่าพอดีคำเล็กๆใช่ค่ะ
นี่ มีสูตรมาแล้วทุกอย่างคือ SOP นี่ใส่เป็น portion มาแล้วพลาสติกชั่งตวงวัดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกกระดองมาจากไหนครับ
สั่งตรงมาจากชลบุรีอะค่ะ
1 ชามโอ้
ก็จะได้หนึ่งจานใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
เธอแบบกี่บาทชามนี้
จานนี้100ค่ะ
100 บาทอุ้ยราคาโอเคนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาสูตรยำนี้มาจากไหน
คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ชอบกินยำแล้วทีนี้ หนูก็ตะเวนกินร้านยำเลยแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกินบ่อยมากจนอยากเปิดร้านยำแล้วก็ชิมจนอยากได้รสไหนแล้วเราก็เอามาปรับสูตรให้มันได้กับรสชาติที่ตัวเองกินอะค่ะ
แล้วนี่ทำไมมีเครื่องปรุงไม่มีผงชูรสเลย
หนูเป็นคนที่ไม่กินผงชูรสอะแล้วเวลาทำอะไรออกมาเนี่ยมันรสชาติหนูคิดว่ามันโอเคแล้วเราไม่ต้องใส่แล้ว
อ๋องั้นร้านนี้ก็แตกต่างจากร้านอื่น
ใช่ค่ะ
นี่ของเด็ดของที่นี่
อันนี้นะคะเราจะเป็นปูไข่
เพื่อนๆชอบมักปูไข่
ไข่ก็จะเต็มกระดองอย่างเงี้ย
โอ้นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ยังไง
เทพ จิตจาดอะ
อ๋อ
จิตจาดแบบน้ำลายแบบ
มัน ตามันจะแตกมันอยู่นะ
ดีไม่ดีมันอยู่ที่
น้ำยำแล้วก็วัตถุดิบ
กันเนาะ
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
ใจ สดอ่ะ นี่คือจุดแตกต่างของเขาสิ่งที่เรียนรู้จากทำธุรกิจที่เชียงใหม่คืออะไรครับ
คือถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นที่ผมทำร้านติ่งเกาหลีอยู่ดีมันทำแล้วคนอื่นยังไม่ทำพอมันทำเสร็จปุ๊บมันก็บูมช่วงนั้นมันจะยังไม่มีพวกเพจรีวิวอาหารมันก็เหมือนกับว่าพอคนเห็นปุ๊บก็แชร์กันออกไปแต่ทุกวันนี้พอมันมีเพจรีวิวอาหารเข้ามาเนี่ยร้านเรามันจะเก่าไวมากเลยนะเพราะเขารีวิวร้านใหม่ไปเรื่อยๆใช่
ครับ อ๋อ นั่นคือที่เรียนรู้มาจากกรุงเทพแล้วพอเอาการรีวิวการเป็นร้านที่อยู่ในกระแสมาอยู่ที่เชียงใหม่เป็นไงบ้างครับ
แตกต่างโดยสิ้นเชิงครับคือเราพยายามเอาร้านเราให้อยู่หน้าโทรศัพท์มือถือของลูกค้าตลอดเวลา
คืออยู่ในกระแส
ใช่ให้มันขึ้นอยู่หน้าฟีดด้วยความที่เราเคยทำงาน production มาก่อนก็จะเอาแบบว่าความรู้เรื่องการตัดต่องานตัดต่ออะไรเงี้ยที่เราเห็นอยู่เงี้ย
อืม
ก็จะเอามาโพสต์ลงแฟนเพจแล้วก็
ครับผม
boost ด้วยเอาแฟนเพจนู้นมาถ่ายรีวิวด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้คนผ่านตาผ่านไปผ่านมาแล้วก็แชร์เกิดการแชร์แล้วเราก็ชอบเล่นแบบว่าไวรัลหน้าเพจของเราให้คนแบบชอบแชร์กันอะไรเงี้ย
ครับผม ใช้งบการตลาดเดือนประมาณ
เดือนเดือนหนึ่งประมาณ3-4 พันนะครับ
3-4 พันบาทเขาอาจจะประมาณสัก 5% 10% ของยอดขาย
ใช่ใช่10%ของยอดเดิมทีที่นี่ก็มีเจ้าประจำกันอยู่แล้วกว่าเราจะมาใช่ไหมคนอื่นเขาก็มีร้านประจำของเขาอยู่แล้วเราก็ต้องมาสร้างความแตกต่าง
ครับ ครับ
สร้างทางเลือกให้กับเขา
ธุรกิจตอนนี้ที่เปิดขึ้นหมายความว่าอย่าละเลยการตลาด
ใช่ครับสำคัญมากครับ
นั่นหมายความว่าแม้ว่าเราจะเป็นร้านค้าใหญ่แบบนี้อย่าคิดว่าเรื่องการตลาดเป็นเรื่องของแบรนด์ใหญ่ๆเท่านั้น
ใช่สำคัญมากต้องทำ
ทุกคนต้องทำ ฝากอะไรมาเพื่อนๆครับ KongStory อายุน้อยร้อยล้านนิดนะครับ
นะแฟนๆพี่ก้องหรือว่าคนที่เคยเห็นร้านติ่งเกาหลีมาบ้างมาเปิดใจถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่หน้าหนาวนี้นะก็แวะมาเที่ยวที่ร้านผมได้ครับร้านปูม้าตัวร้ายกับนายกุ้งสดนะครับเปิดเงาๆอยู่ตรงนี้แถวย่านสันติธรรม
ก็ ฮะ
มาไม่เจอโทรมาที่เบอร์ร้านหรือว่าเข้ามาทักทายที่แฟนเพจของผมได้
ครับแฟนเพจชื่อ
ปูม้าตัวร้ายกับนายกุ้งสด
เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ